สวัสดีครับ ผมนายตูดหมึก คลิปนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการร่างสัดส่วนหน้าคนนะครับ สัดส่วนหน้าคนนะครับ จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ อันดับแรกครับ เราก็วาดเป็นรูปคล้ายๆวงรีก่อนนะครับ เป็นวงรีคล้ายๆรูปไข่แบบนี้นะครับ เวลาเราร่างเราก็ควรจะร่างเบาๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อัดคลิปมาถ้าร่างเบา มันจะไม่เห็นเส้นนะครับ ทีนี้เมื่อเราร่างวงรีได้ แบบนี้แล้วนะครับ เราก็แบ่งสัดส่วนออกเป็น3ส่วนนะครับ ทีนี้เมื่อเราแบ่งสัดส่วนเป็น3ส่วนแบบนี้แล้วนะครับ เราก็แบ่งเส้นกึ่งกลางหน้านะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือสัดส่วนของใบหน้าคนนะครับ นี่นะครับ3ส่วน 1 2 3 สัดส่วนนี้เป็นสัดส่วนคร่าวๆนะครับ ทีนี้เมื่อได้3ส่วนแบบนี้แล้วเราก็วาดคิ้วนะครับ เวลาเราวาดคิ้ว คิ้วก็จะอยู่ตรงเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ ทีนี้ เราก็วาดจมูกลงมาเลยนะครับ กึ่งกลางของจมูกนะครับ ก็จะอยู่ตรงเส้นกึ่งกลางที่เราร่างไว้นี้นะครับ เมื่อเราร่างจมูกเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มา ร่างตานะครับ สัดส่วนของตาก็จะอยู่ ต่ำลงมาจากคิ้วนะครับ ทีนี้เราก็ลากเส้นแบบนี้นะครับ เป็นเส้นกำหนดตำแหน่ง ของตาส่วนบนนะครับ ทีนี้เราก็ลากเส้นของตาส่วนล่างนะครับ นี่ก็คือความสูงของตานะครับ สองเส้นนี้คือความสูงของตา ทีนี้เรามาดูความกว้างของตา สัดส่วนโดยสากลทั่วๆไปนะครับ หัวตานะครับ จะตรงกับปีกจมูกนะครับ ตรงนี้นะครับ หัวตาตรงนี้ จะตรงกับปีกจมูกนะครับ ทีนี้เราก็ดูนะครับว่า ความกว้างของตานี่ครับ อยู่ประมาณไหน ความกว้างของตาอยู่ใกล้ๆกับ หางคิ้วนะครับ ทีนี้เราก็วัดมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราจะวาดตาอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็อาจจะวัดสัดส่วนนะครับ โดยการกำหนดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จากปลายดินสอนะครับ ถึง นิ้วโป้ง นี่นะครับ คือ1ส่วนนะครับ แล้วเราก็ยกมานี่นะครับ พอยกมาเสร็จเราก็ติ๊กตำแหน่งไว้ว่าความกว้างได้เท่านี้ ตรงนี้นะครับ คือ1ส่วน ทีนี้เมื่อเรายกมานี่ บริเวณตรงนี้ก็เท่ากับ1ส่วนเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็วาดหัวตาอยู่ตรงกับปีกจมูกเลยนะครับ เมื่อเราได้ตากับจมูกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาร่างปากนะครับ ทีนี้สัดส่วนของปากนะครับ ถ้าเราจะแบ่งง่ายๆก็จะเป็น3ส่วนนะครับ เราแบ่งส่วนนี้นะครับ ส่วนจาก ปลายจมูกถึงปลายคางนี่นะครับ เราแบ่งเป็น3ส่วน คร่าวๆนะครับ โดยประมาณนะครับ ทีนี้กึ่งกลางปากก็จะอยู่ตรงเส้นนี้นะครับ นี่คือเส้นของกึ่งกลางปากนะครับ และมุมปากนะครับ โดยส่วนมากแล้วจะตรงกับกึ่งกลางของดวงตานะครับ แต่ว่าภาพนี้นะครับ ภาพบุคคลคนนี้ มุมปากไม่ได้อยู่ตรงกับกึ่งกลางตานะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณตาดำตรงส่วนตรงนี้นะครับ นี้เราก็ดึงลงมานะครับ แต่โดยการวัดสัดส่วนทั่วๆไปแล้วก็จะอยู่ตรงกับมุมปาก ทีนี้มันก็แล้วแต่หน้าตาของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปยืดหยุ่นเอานะครับ มันไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่ตายตัวนะครับ เราก็ไปปรับยืดหยุ่นเอา มุมปากทางฝั่งนี้อยู่ใกล้ๆเคียงกับกึ่งกลางตานะครับ ทีนี้เมื่อเราหาตำแหน่งของมุมปากได้แล้ว เราก็มาหาตำแหน่งของ ริมฝีปากบนนี่นะครับ ตรงนี้คือร่องปากนะครับปึ๊บลงมาแบบนี้ นี่ก็ริมฝีปากบน ถ้าริมฝีปากเรายังหนา น้อยฝ่าภาพต้นแบบนะครับ เราก็ยืดหยุ่นลงมา อาจจะปรับยืดหยุ่นลงมาหน่อยนึง ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็หาริมฝีปากล่าง ทีนี้ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วนของ คางตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ รายละเอียดของหน้าตาแล้ว ทีนี้ก็มาดูตรงหูนะครับ ปลายหูด้านบนนะครับ ในการกำหนดตำแหน่งสัดส่วนทั่วๆไปก็จะอยู่ตรง กับคิ้วส่วนบนสุด ส่วนล่างสุดก็จะอยู่ตรงปลายจมูก แต่ในรูปนี้ติ่งหูไม่ได้อยู่ตรงกับปลายจมูกนะครับ แต่อยู่ตรงนี้เมื่อเราดึงเข้ามาจะอยู่ประมาณตรงนี้ อันนี้เราก็ต้องยืดหยุ่นด้วยนะครับ การเทียบสัดส่วนทั่วๆไปนะครับ ติ่งหูก็จะอยู่ตรงปลายจมูก หน้าตาของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ปรับยืดหยุ่นกันไปตามแต่ละบุคคลนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้โครงคร่าวๆแล้วเราก็มาดูตรงตีนผม นี้เราก็อาจจะ วาดผมเติมขึ้นไปนะครับ การแบ่งสัดส่วนหน้าคนก็จะแบ่งได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยไปปรับประยุกต์ใช้เอานะครับ เมื่อได้โครงรวมๆแล้วเราก็มาตกแต่งความเหมือน นี่คือสัดส่วนโครงสร้างของใบหน้าคนนะครับ ในการวัดสัดส่วนจะมี หลักในการวัดอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้หน้าตาของแต่ละบุคคลก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องไปปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับหน้าของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ ลดเพิ่มเติม ให้ได้ตรงกับใบหน้าบุคคลที่เราจะวาดนะครับ อย่างใบหน้าของ บุคคลนี้นะครับ หน้าของเขาจะเรียวยาวนะครับ ก็จะต่างกันนะครับ ในการวาดขึ้นรูป สัดส่วนก็จะต้องแตกต่างกันไป อย่างรูปนี้นะครับ การขึ้นรูปหน้าเรียวยาว เราก็จะต้องขึ้นรูป หน้าให้มันยาวขึ้น แล้วเราก็ดูกำหนดตำแหน่งของ เส้นคิ้วนะครับ นี่ครับกำหนดตำแหน่งของเส้นคิ้ว เส้นจมูกนะครับ เส้นคาง มันก็จะแตกต่างกันไปแต่ละบุคคล เราจะยึดเป็นกฎเกณฑ์ที่ตายตัวไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องไปประยุกต์ใช้เอานะครับ ทีนี้เราก็จะมา ปรับแต่งนะครับ เติมความเหมือนเข้าไปนะครับ เวลาเรา เติมน้ำหนักของเงาบริเวณช่วงนี้นะครับ เราก็ mark ไปเลยนะครับ mark ตำแหน่งไว้อย่างนี้เลย mark ตำแหน่งของเงาไปด้วยเลยก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เราปรับจากตอนแรกที่ร่างให้ดูนะครับ ว่าสัดส่วน โดยทั่วๆไปแล้วจริงๆแล้ว ปลายหูจะต้องตรงกับปลายจมูกนี้นะครับ โดยหลักทั่วๆไปแล้ว ทีนี้ตรงนี้นะครับ ตรงกับตรงนี้เราก็ปึ๊บดึงลงมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ตรงส่วนนี้ปึ๊บเลยตรงหางคิ้วเราก็แบบนี้ครับ ดึงลงมาแบบนี้ สนับสนุนให้นายตูดหมึกทำคลิปออกมาด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์คลิปและกด Subscribe ช่องให้นายตูดหมึกด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ